มันบอกให้โทรเบอร์นี้อะ ฮัลโหลนี่ใครครับ
เก้าครับ
ดีพี่โป้นะ
อ๋อพี่โป้สวัสดีครับพี่โป้
อ่าเราเปิดค่ายเพลงเองเลยเอาไหม ไปบู๊เลยไหม มันเขี้ยวเพิ่งเห็นข่าว
ผมผม คิดมานานแล้วพี่แต่ว่าไม่มีตังค์
เปิดไปเลย เปิดไปเลย แอล เอ Galaxy เก้าหนึ่งหนึ่ง สนับสนุนแล้ว เปิดไปเลย เดี๋ยวมาคุยกับพี่ แต่
ขอบคุณมากๆครับพี่
ต้องตกลงข้อสัญญากันก่อนนะ คือเงินถ้าน้องทำเงินได้เนี่ย คือเงินพี่ไม่ได้เอาคืน ไม่ได้เอาคืนอะไร รายได้น้องต้องให้พวกมูลนิธิเหมือนกันนะ
แน่นอนครับพี่
อ่า จัดไปนั้นพรุ่งนี้มาคุย วันไหนว่างโทรมาหาพี่เบอร์นี้
ได้ครับพี่
อ่า เดี๋ยวเปิดไปเลย
ขอบคุณมากๆพี่ขอบคุณสำหรับโอกาสครับพี่
โอเค เปิดไปเลย อย่าไปสนใจ
ครับ
โอเค โอเค
ขอบคุณมากๆครับพี่โป้ครับ
โอเค อ้าว